หิมะนะครับทุกคน อู้ตกหนักมากเลย โอ้
ไกด์ครับ
ไกลพี่ตี
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ไปฟูรานโน่นะครับ วันนี้มีหิมะ ปรอยๆนะครับ อากาศอุณหภูมิประมาณติดลบหกองศา
หนาวมากเลยค่ะ
โอ้โอ คุณแม่มาออกกี่คลิปก็พูดอยู่แค่เนี้ยตอบ <laughs> หนาวมากเลยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ บรรยากาศมันแบบอารมณ์เหมือนอยู่ในหมู่บ้านคริสต์มาสเลย จริงประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงแบบ high season นะครับนั่นอะไรเอ่ยหอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่มันฝรั่ง
สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรรัตน์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินชิโตเซะนะครับ ที่ Sapporo นะครับ ทุกคนก็ทริปนี้จะเป็นทริปมาเที่ยวกับครอบครัวประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ แต่ว่าของบุ๊กเนี่ยจะเที่ยวอยู่ประมาณ สาม วันนะครับ ก็คาดหวังว่าเดี๋ยวจะพาไปดูได้หลาย ๆ อย่างใน Hokkaido เท่าที่ว่าเขาจะพาไปได้ในระยะเวลา สาม วันนะครับ แล้วก็จะพาไปที่รีสอร์ทโทมามุด้วยนะครับ เดี๋ยวข้างนอกเนี่ยตอนนี้หิมะกำลังตกเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะหนาวขนาดไหนอุณหภูมิแบบดูมามันติดลบเลยนะครับ ชุดตอนนี้คือแบบกลัวมากกลัวว่ามันจะไม่พร้อมนะทุกคน ไหนคูก้า come on คูก้าคูก้า come on blow out. Ah. Is it cold?
What is it?
Hmm? What is it? It's a camera. Is it cold? <laughs>
คะมีอะไรลืมไหมคะ
เต็มไปหมดแล้วพี่พีทเต็มมาก
พาสปอร์ตอยู่ที่ตัวไหมคะ
อยู่ครับ
วันนี้ก็มาพบกับไกด์
ฮะ ไกด์ไหน
ไกด์ครับ
ไกด์พี่ตี
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ไปฟูรานโน่นะครับ วันนี้มีหิมะ ปรอยๆนะครับ อากาศอุณหภูมิประมาณติดลบหกองศา
อ่า อ๋ออ่ะ
นี่นะคะน้องโพอยู่ในคาร์ซีทนะคะกำลังหลับ ยาคือ ยังคง
เอากำลังกลเลย หิมะนะครับทุกคน อู้ตกหนักมากเลย สีขาวโพลนไปหมดเลย อันนี้คือเรากำลังนั่งไปที่ฟูรานโน่นะครับ เพิ่งนั่งมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับทุกคนจากชิโตเซ airport เนาะเดี๋ยวแวะที่ตรงบายพาสจุดพักกลางจุดพักกลางทางก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปอีกประมาณนิดหน่อยนะครับ ก็จะถึงเนาะอีกประมาณชั่วโมงนิดๆ ถ่ายน้องเดลบ้า first snow เหรอ เดลบ้า how are you ตลกจริงทำหน้าไม่สบอารมณ์กับหิมะ โอ้ยหนาวมากทุกคนอุณหภูมิประมาณลบแปดองศานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เราอยู่กันที่อาราชิยามะซู แชร์อึ้มไหวไหม
บาย
<laughs> ระวังลื่นนะคะแชร์อึ้ม เดี๋ยวเราจะไปดูเพนกวินพาเหรดกันนะครับทุกคนตอนบ่ายสองเขามีอุ้ยเขามีวันละสองรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองของวันนะครับ Hi
หัวคุณไส้กู
อะไรอ่ะ
หัวไส้กู
ทำไมอ่ะ What happened?
Uh-oh.
What happened?
What happened?
It covered with snow, right?
Yeah.
อ่ะคุณก็ค่อยๆครับ ค่อยๆ ดูทางด้วย เออ
กูก็เดินเดินเดินดี
เก่งมากคุณก็เดินตรงๆ เดินตรงๆ Come on คุณก็คุณก็ come on แล้วทำไมมีพื้นที่ให้หมีอยู่แค่นี้เองอะ
มันปีนขึ้นไปข้างบน
น่าสงสาร ว้าว Kuka and the bear.
Look, it's it's the Pooh Bear.
Pooh bear. What is a Pooh bear?
ภูภูไงหมีภู
<laughs> โอ้ยมันหนาวมากนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณครึ่งทางก่อนจะถึงเพนกวินนะครับ เขามีจุดให้แบบแวะชมหลายจุดเนาะ เมื่อกี้ก็มีตัวเอ่อ Red Panda นะครับ แล้วก็อันนี้ Polar Bear ทุกคนอยู่ใกล้มากเลย เมื่อกี้เดินโผล่ไปไหนแล้ว หืม
ไส้กู polar bear.
I know. Did you see it?
Yeah.
เอาคือก็ it walk up ไปแล้วอ่ะ
กูกล้าเดินมานู่นมารอตรงนี้เดี๋ยวมันเดินลงมา มาแล้วมาแล้วเอาไป เห็นยัง เอามามาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เอามา ยืนเทียบบันไดก็ได้อ่ะ
โอ้
เอาให้ดูว่าดูด้วย
<laughs> ใกล้มากเลยคูก้า คูก้า behind you.
ก็หันมาเร็วหันมาหันมา กินอะไรอ่ะ
ไม่ทันละ โอเคบาย
เดี๋ยว เรากำลังจะเดินทางไปหมู่บ้านราเมงเพื่อไปกินมื้อเที่ยงกันต่อนะครับทุกคนเขาบอกว่าราเมงของฮอกไกโดเนี่ยคือรสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะอร่อยสมคำร่ำลือไหมนะครับ
หนาวมากเลยค่ะ
Uh-oh. คุณแม่มาออกกี่คลิปก็พูดอยู่แค่เนี้ยตอบมา <laughs> หนาวมากเลยค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะ เอ้ย ลื่น <laughs> ทุกคนลื่นที่จุดเดียวกันฟูจิก็จะลื่น <laughs> ฟูจิก็จะลื่น <laughs> ทุกคนทุกคนเดินมาลื่นหมด และนี่ก็คือหมู่บ้านราเมงนะครับ เพราะว่ามันมีร้านราเมงอยู่ติดติดกันหลายร้านนะครับทุกคนมีร้านหนึ่งเป็นร้านมิชลินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเลือกเลือกดูว่าอันไหนน่ากินแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับ What happened? Eating snow? Are you eating snow? How does it taste like? Luca is eating snow. อ่า
อ่ะแล้วคนอื่นอ่ะ
เดี๋ยวอีกร้านหนึ่งที่ไม่มีคนเลย
มันคือร้านอะไร อ๋อ
เราก็เลยมาร้านนี้เพราะว่าอย่างน้อยก็ดูมีคนอื่นเขามากินในเวลานี้
เพราะว่าร้านนี้คนญี่ปุ่นชอบกิน
ใช่ แล้วร้านนู้นก็คือโล่งมากไม่มีคนเลยตอน
ถ่ายรูปเราถ่ายคลิปอยู่
อ่ะอันนี้มิโซะชาชูนะครับ แล้วก็อันนี้มิโซะเฉยๆ ส่วนอันนั้นเป็นตัว
ซอยซอส
โชยุ
ยามะวาซาบิ
ราเมง
หมายถึงวาซาบิที่ปลูกบนภูเขา
คืออะไรหมายถึงอันเนี้ยเหรอ
ยามะไงยามะแปลว่าภูเขา
เนี่ยยามะวาซาบิ
ฉันคิดเอง <laughs> เดา
แล้วเราจะมาชิมน้ำซุปแต่ละอันกัน
ไหนชาชู
อืม
ของฉันของเธอ
เฮ้ย หรอต่างกันที่อะไร
หยิบชาชูเนี่ยอืม
ที่ชาชูเลย
เหมือนไหม
ไม่เหมือนซะทีเดียวของยีเค็มกว่า
ของนี้อร่อย เค็มๆอยู่
ก็โอเคนะ ก็คล้ายๆกันหมดแต่ว่าต่างกันนิดหน่อย อันไหนที่พี่พีทบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวค่ะ
เกี๊ยวซ่าที่ว่า
อันที่อื้อหือเนี่ยเหรอ
มันมันจุยซี่ดี
อืม
มีอยู่จ้ะ
นี่เหรออ่ะไหนเกี๊ยวซ่ามันจุยซี่ อืม
เนื้ออะไร
มัน จุยซี่คือน้ำมันเต็มปากเลย เป็นไง
นี่คือถ่ายฉันคือฉันต้อง พี ดี พี เอ ก่อนนะ ไม่บอกเลย
อ้าวเก็บไว้ก่อนเพื่อ
ฉันมา present อยู่ในคลิปอีกแล้วเหรอ
เพื่อไม่น่าสนใจก็จะตัดออก นี่จะให้ดู ตอนแรกก็สงสัยว่า ทำไมช้อนมันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้กำลังว่ามันเป็นแบบสปอร์กอะไรหรือเปล่า ใช่แล้วก็ปรากฏว่า เอ๊ะไหนลองเอามาวางสิ มันวางได้ นี่มันนวัตกรรม ใช่ เห็นไหม คุณจีก็ยังวาง ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับทุกคนข้างหลังคือโรงแรมของเราวันนี้นะครับ Shin Furano Hotel นะครับ ก็เราต้องรีบวิ่งไปก่อน <laughs> เพื่อที่จะไปชมตัว Ningle Terrace นะครับ ข้อดีของโรงแรมชินฟูราโนก็คือว่าสามารถเดินไปที่ Ningle Terrace ได้เลยนะครับ ห่างกันแค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ทุกคนที่หมู่บ้านก็จะเปิดไฟสวยๆนะครับ จะพาไปดูว่าแบบบรรยากาศหิมะวาย <laughs> บรรยากาศ หิมะตอนกลางคืนที่มีไฟสวยเป็นยังไงนะครับโอ้ยพื้นลื่นมากเดี๋ยว ขอเดินไปก่อน เดี๋ยวหัวแตกตายนะครับ ทุกคนบรรยากาศมันแบบอารมณ์เหมือนอยู่ในหมู่บ้านคริสต์มาสเลย จริง เนี่ยมันแบบเปิดไฟสีส้ม อุ่นๆ แล้วก็ตัวบ้านคือเป็นไม้ๆนะครับ น่ารักมากเลย พอเราเดินเข้ามาได้สักพักนะครับ ทุกคนจากตัวหมู่บ้านที่มันแบบน่ารักน่ารักนะครับ ก็ถ้าใครแบบว่าอยากจะหาร้านอาหารกินหรือว่าแบบมีคาเฟ่นะครับ เขาบอกว่ามีบาร์นี่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ทุกคน แต่คือมันไม่มีคนเลยมันมืดมากแล้วก็พื้นมันก็ดูแบบว่าลื่นๆนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่เข้าไปดีกว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงแบบช่วงตรงกลางนี่แหละสวยๆมาให้ชมกันนะครับ น่ารักมากทุกคนรูปมันแบบ สุดยอด feel good เนี่ยที่อยู่ติดกันกับ Ningle Village นะครับ ก็จะเป็นฟูราโนคันคันมูระนะครับทุกคนเป็นงานเทศกาลไฟเนาะคือรู้สึกว่าไม่ใช่ตรงสไตล์เราเท่าไหร่แล้วมันจะเสียค่าเข้าขอพามาดูแค่นี้นะครับ
What?
เนี่ยบรรยากาศของฟูราโนคันคันมูระก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนอยู่ข้างหลังเนี่ยถ่ายให้ดูนะครับ เขาก็จะกั้นให้แบบดูได้จากข้างนอกอย่างเดียวเหมือนจะจ่ายค่าใช้จ่ายเข้าไปข้างในนะครับ อ๋อกว่าจะมาถึงโรงแรมนะครับทุกคนวันนี้นั่งรถแบบทั้งวันจริงๆประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ Shin Furano Hotel นะครับทุกคนให้ดูความแบบใหญ่โตโออานะครับ จริงๆที่นี่เขาเป็นสกีรีสอร์ทด้วยนะครับ ก็ห้องนี้นอนได้ สอง คนนะครับ แต่เราจองมาคนเดียวเนาะอยู่ที่ประมาณ หมื่น กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงแบบ high season นะครับ แล้วก็จะให้ดูอีกอย่างเลยคือวิวข้างนอกถ้าเป็นช่วงตอนเช้าเนี่ยน่าจะแบบเห็นหิมะแบบขาวโพลนไปหมดไปเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็เขามีออนเซ็นให้แช่ด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็เอ่อเดี๋ยวต้องไปกินข้าวเย็นนะครับ เป็นดินเนอร์บุฟเฟ่ต์นะครับ ก่อนประมาณสองทุ่มนะครับ แล้วก็มีออนเซ็นตอนเนี้ยออนเซ็นก็ปิดประมาณเที่ยงคืน ก็เดี๋ยวถ้าถ่ายไม่ได้เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะครับ มาเร็วคูก้า come on dinner buffet
เดินไม่ไหวอ่ะ
ฮะ ไม่ไหวเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
ทางมันชันเกินไปใช่ไหม
ใช่ เราไม่ไหวอ่ะ
ต้องบอกว่า เดินไม่ไหวต้องบอกว่า can you
Can you
can you lift me please?
Can you lift me please?
โอเค อ่ะเร็ว
เก็บสองทุ่ม
เก็บสองทุ่มครึ่งครับมาม่า
อืม
มาม่าพาชมอาหาร
อืม
อันนั้นอะไรเอ่ย ซีฟู้ด อันไหนดูไซโกพาชมมีอาหารอะไรน่ากินบ้าง
อะไรบ้างเนี่ย
อันนั้นอะไรเอ่ย หอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์
ใช่เหรอ ไม่ใช่ <laughs>
ใช่มันฝรั่ง เล่นมุกเล่นมุกเฉยๆมันคือ
เล่นรับมุกไว้ก่อน เราก็จะจบวันแรกกันที่หน้าโถงออนเซ็นของ New Furano Prince Hotel นะครับ พรุ่งนี้เราจะเดินทางกันไปโทมามุสกีรีสอร์ทนะครับทุกคน วันนี้แบบยาวนานมากเหนื่อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อพรุ่งนี้กันต่อนะครับ